แล้วเรื่องการพนันล่ะท่านไปเรียนรู้ได้ไงหรือว่าสิ่งแวดล้อมแถวนั้นตอนเด็กๆมันก็เลยเห็นเยอะ
ก็มีตรงสถานีรถไฟบางซื่อนะครับเขาก็มีคนมาเขานัดกันมาเล่นนะครับ
ค่ะ อ่า
เป็นมาเล่นกันนะพอเราไม่เรียนหนังสือ
ท่านก็ไปอยู่ในบ่อน
ก็มาไปดูเขาครับ
เอาไปด
ครับไปดู
ู
แล้วก็เขาเล่นไฮโลก็ไปหยิบ10 บาท20 บาทบ้าง อะไรอย่างนี้นะครับนี่คนแล้วพอพวกนั้นเขาเห็นว่าผมนะเขาก็ให
ให้เงินหน่อยห้นึ่ง
เงินผมก็ไม่เอา
อ่า
เพราะมันไม่ใช่อะไรเราต้องไปเอาของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เขาก็เลยเห็นว่าผมดีเขาก็เลยบอกให้มาเล่น ให้ชัดหน่อยว่าที่บ้านนะครับสมัยนั้นมันตำรวจยังต้องขี่จักรยานนะครับ
อ่า ค่ะ
สายตรวจขี่จักรยาน
โอ้ยจะไปไล่จับใครแค่ขี่จักรยานเออมันก็จับโจรไม่ทันแล้วนะขี่จักรยานอยู่นะเออ
นะ เมื่อก่อนนะฮะ นั่นเป็นสถานีตำรวจบางซื่อนะครับบางซื่อนี่เขามีตั้งแต่บางซื่อมาถึงบางเขนนะครับถึงลาดพร้าวสะพานสองไปถึง
ค่ะ อืม
ติดนนท์เลยนะครับ
ค่ะ
กว้างมากแล้วตำรวจขี่จักรยานอ่ะเขาก็เลยมาเล่นกันที่บ้านผม
อ๋อ
แล้วเขาเก็บ
คนก็เลยเข้าใจว่าบ้านชัดเตาปูนก็คือบ่อนการพนัน
คือ อย่างนี้นะฮะสาเหตุเนี่ย
เออ
จากคนที่ เขาเล่นอยู่เขาเลยคิดว่ามาผมไม่เอาของใครเขาเลยมาช่วย
อืม
7 วันวะอะไรเงี้ย7 วันวันหนึ่งได้1,000 กว่าบาท2,000 บาทโอ้โห7 วันได้เป็นหมื่นนะครับ
โอ้ดีกว่ารับราชการตอนนั้นอีกนะ
ครับ ครับครับดีกว่า
โอ
เพราะ
้
ก็เลยพอเราได้ตังค์เดินมาเห็นคนจนๆคนแก่ๆแล้วเราก็ให้ ไม่ได้คิดอะไรคิดว่า เขาไม่มีกินอ่ะเขาให้ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะมันได้ง่ายถ้า
ค่ะ
ผมรับราชการเนี่ยผมคงไม่กล้าให้
ถ้าสมมติอาจารย์ยิ่งศักดิ์เรียนถามท่านนะ
ครับ
ก็คือหมายความว่าตอนนั้นก็รู้แหละว่าการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่บังเอิญเงินมันหามาได้ง่ายแบบนั้นตำรวจก็ไม่ใช่ว่าจะมีปัญญามาไล่จับได้เงินมานิดๆหน่อยๆที่เขาให้เราเราก็เอาไปช่วยคนอื่นเขา
ครับ
วัตถุประสงค์คือมองว่าได้เงินง่ายแต่เอาเงินไปช่วยคนอื่น
ครับคืออย่างนี้นะฮะ
อ่า
เรามองว่าการเล่นการพนันเนี่ยมันก็เป็นแค่ นักเสี่ยงโชคนะครับก็ได้ก็เอาเสียก็ให้เรา
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมมีจิตมุ่งมั่นผมคือเราไม่ลักขโมยใครเราไม่เบียดเบียน เราไม่เบียดเบียนใครนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น เราเล่นดีกว่าเราไป
ไปปล้นจี้เขา
อย่างนั้นเราไม่เอาครับ
ใช่ไหมคะในมุมนั้นทีนี้เรียนถามหน่อยสิคะตอนที่ท่านได้สตังค์ง่ายๆตอนนั้นน่ะจากการพนันหรือเสี่ยงโชคหรืออะไรก็ตาม
ครับ ครับครับ
มากที่สุดที่เคยได้ แม่ได้เยอะจริงเท่าไหร่คะ
ในช่วงนั้นยังนะฮะในช่วงนั้นยัง
อย่าง
ในช่วงนั้นก็แค่10,000 20,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็แต่สมัยนั้นก็เยอะนะ
โอ้ยหมื่นสองหมื่นสมัยนี้จะเป็นแสนเป็นล้านเอานะ
ครับ 60 ปีที่แล้วครับ
อุ้ย60 ปีเป็นล้านสมัยนี้เลยนะ
ตอนนั้นครับ ตอนนั้นผมอายุ19
อุ้ย19ท่านจับเงินขนาดนั้นแล้วเหรอ
ก็มันได้ง่ายก็เลยจ่ายคนง่าย
เหรอคะ
ครับครับ
ค่ะตอนนั้นก็ถือว่าได้เงินเยอะแล้วใช่ไหมคะและช่วงที่คิดว่าตัวเองพีคสุดได้เงินเยอะมากเลยนี่คือเท่าไหร่คะ
ครับครับ ประมาณปีสัก 3334นะครับ
ค่ะได้เท่าไหร่คะ
ตอนนชาติเป็นนายก เงินสะพัดมาก
ใช่
ครับ
ที่ดินก็ได้ราคา
คนเล่นกันได้ครับคนเล่นกันได้เสียเยอะครับ
ดอกเบี้ยก็ดี
แทงกันที 4-5 ล้าน
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วท่านเก็บขึ้นมาทีหนึ่งเท่าไหร่คะง่ายๆ
ไม่ฮะ
นิ่งๆ
ครับก็แล้วแต่มันอาจจะได้ก็ได้เป็นล้านเสียก็เสียเป็นล้าน
อุ้ย
ครับนะครับ
ค่ะถ้าได้เป็นล้านก็เสียมากที่สุดท่านเคยเสียเป็นล้านเลยเหรอ
เสียวันหนึ่ง50 กว่าล้านเคย
เสียวันละ50 กว่าล้าน
ครับ
แสดงว่าท่านต้องมีเงินแบบตายตายเป็นพันล้านสิคะเนี่ย50 ล้าน
ก็มันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับเพียงว่ามันก็หมุนกันได้
เหรอคะ อ๋อหมุนกันไปหมุนกันมา
ครับครับ ครับครับครับ
ค่ะ